ใครที่เบื่อหมูทอดธรรมดาธรรมดาลองมาทำหมูทอดพริกแกงดูนะครับ เมนูนี้โดดเด่นที่ความหอมของพริกแกงและเครื่องสมุนไพรทานคู่หอมเจียวเข้ากันสุดๆครับ เรามาเริ่มที่หมักหมูกันก่อนเลยพริกแกงเผ็ดครับ กระเทียมตะไคร้แล้วก็พริกไทยตำรวมกันให้ละเอียดครับ มีพริกแกงก็ต้องมีน้ำปลานะครับ มันจะเข้ากันน้ำตาลทรายนิดนึงผงปรุงรส วันนี้ผมใช้เป็นกะทินะครับ เป็นหัวกะทิ ทีนี้ก็นวดให้เข้ากันครับ หมักเสร็จแล้วก็ให้เราแรปแล้วก็ไปแช่ตู้เย็นสักประมาณ 15-20 นาทีนะครับ เราก็จะใส่ใบมะกรูดซอยเพิ่มนะครับ ซอยเป็นฝอยๆแบบนี้ครับ ปิดท้ายที่แป้งทอดกรอบครับ ใส่แป้งทอดกรอบลงไปเคลือบด้านนอก ใส่น้ำเปล่าลงไปเพิ่มนิดหน่อยครับ น้ำมันร้อนได้ที่ก็เตรียมใส่หมู แล้วก็ใส่หมูลงไปแล้วอย่าเพิ่งไปขยับมันรอให้มันเซ็ตตัวก่อน พอเริ่มเหลืองอ่อนๆแบบนี้ครับให้เราเร่งไฟมานิดนึงเพื่อที่จะไล่น้ำมันนะครับ ไม่ให้มันอมน้ำมัน ผมก็ประมาณนี้นะครับ ผมจะตักแล้วนะครับ หมูทอดพริกแกงเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันดู เราก็จะทานคู่กับหอมเจียวนะครับ นุ่มมากแอบชิมไปรอบแล้วครับ